พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.4 สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระหน้าที่พลเมือง
วัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมหมายถึงสิ่งดีงามที่มนุษย์สร้างขึ้น และปฏิบัติสืบต่อกันมา เพื่อแสดงถึงความเจริญงอกงามของคนในสังคม วัฒนธรรมแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ วัฒนธรรมทางวัตถุ และวัฒนธรรมทางจิตใจ วัฒนธรรมทางวัตถุ เป็นวัฒนธรรมที่สามารถมองเห็นและสัมผัสได้ เช่น บ้านเรือน ยานพาหนะ เครื่องนุ่งห่ม สิ่งอำนวยความสะดวก สิ่งของเครื่องใช้ ศาสนวัตถุ เป็นต้นนะครับ วัฒนธรรมทางจิตใจ เป็นวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิต การควบคุมพฤติกรรมของบุคคล และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข เช่น ภาษา มารยาท กฎหมาย จารีตประเพณี วรรณคดี ความคิด ความเชื่อ ค่านิยม หลักธรรมทางศาสนา เป็นต้นนะครับ